สวัสดีครับอยู่ channel มาเน็ตคลิปนี้ผมจะมารีวิว High Grade Build Custom Gunpla Battle Arms Arm นี่คือ Gunpla Battle Arms Arms นะครับ ซึ่งจากรูปร่างแล้วเป็นรูปร่างยาน แต่จริงๆก็เป็น part เสริมอาวุธต่างๆทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในนี้ part ส่วนหน้า part ด้านข้างจะเป็นอาวุธดาบ thruster และ missile แล้วก็ปีกตรงนี้อีกข้างหนึ่ง ส่วนข้างนี้ก็เหมือนกันปีก missile thruster แต่ว่าอาวุธจะเป็นขวานนะครับ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็น sub arm แขนเสริม นี่คือทั้งหมดของในยานนี้นะครับ ต่อไปผมได้ทำการแยกส่วน Gunpla Battle Arm Arm เรียบร้อยแล้วนะครับ มี part สีขาว part สีเทา แล้วก็สติกเกอร์นั้นยังเหลืออยู่นะครับ ซึ่งให้มีดวงตาให้มา2แบบครับ ดวงตาแบบแรกเป็นสีเขียว แบบที่2คือเป็นสีดำ และมีดวงตากลมๆสีชมพู ให้มาให้เพื่ออาจจะเปลี่ยนนะครับ แต่ผมใช้สีเขียวนะครับ ดีกว่า นี่คือของที่ให้มานะครับ ผมนำ part ตาไปติดกับกันพลาตัวอื่นนะครับ สามารถติดได้ครับแต่แค่บางอย่างนะครับโอเคก็จบคลิปแล้วสำหรับการรีวิว High Grade Build Custom Gunpla Battle Arms Arm ขอจบเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ